ใช่ แล้วก็เหมือนพอถ่ายทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยจะเลิกกองแล้วครูปิ่มชีให้นิน เรียกทุกคนมาคุยด้วยกันแหละ แล้วก็นั่งคุยอะไรเงี้ย แล้วเราก็เราก็พูดกับน้องๆ ซี จี เอ็ม ว่า เนี่ยพี่ว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ พอเขาจะประกาศ <laughs> จริงๆด้วย ไอเราก็เลยแบบคุยกับน้องที่อยู่ข้างๆเราที่เป็น ซี จี เอ็ม จำไม่ได้น่าจะเป็นแชมพูนั่นแหละมั้ง เนี่ยแหละเนี่ยตอนพี่อยู่ บี เอ็น เค นะ เวลาเขาประกาศข้างในเขาก็จะประกาศอย่างนี้มันน่าตื่นเต้นมากเลยอะไรเงี้ยแบบมันตื่นเต้นนี่ขนาดแบบไม่เกี่ยวกับเขานะ แต่เรายังรู้สึกตื่นเต้นเลยแบบพอประกาศไปทีละคนเราก็ว้าวเราก็ดีใจ พอสักพักหนึ่งครูปิ่มก็พูดว่า ออมค่ะซึ่งอะไรอะครูพูดชื่อเราอะแต่ไม่ใช่หรอกเป็นออน <laughs> ยังไงก็เป็นออน เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะมันเป็น บี เอ็น เค หมดเลยค่ะทุกคน ก็เหมือนแบบเออไม่เกี่ยวอะเราไม่เกี่ยวเราก็นั่งแบบอ้าดีใจด้วยอ้าอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนก็เฮ้อนิดนึงแบบครูประกาศผิดแหละหนึ่งอะไรเงี้ยประกาศผิดละหนึ่งแล้วก็เลยหันไปหาออนเลยว่าออนแหละออน แล้วก็เริ่มคิดว่า แล้วทุกคนก็เริ่มแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออทุกคนกลับไปดูนะในคลิปอ่ะ แล้วก็ครูก็บอกออม CGM48 ค่ะ แล้วก็ <laughs> แล้วก็ <laughs> พูดว่าเหวออะพูดว่าแบบเกี่ยวอะไรวะ <laughs> คือแบบเกี่ยวอะไรอะ
I am forty-eight Application มีไลฟ์ของน้องๆ เยอะแยะมากมายเป็นประจำในทุกๆวัน ไม่ว่าจะดูสด และยังสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ติดตามได้ใน I am forty-eight Application บน App Store และ Google Play
เวียนไป ก็ล่องลอยผ่านสายแม่ปิง ไม่รู้